Blaze of Honor Review เป็นช่องที่นำเสนอข้อมูลยานยนต์ระดับพรีเมียม รถยนต์หรูรีวิวรถใหม่สเปคเทคโนโลยีล่าสุดและการวิเคราะห์ที่ช่วยให้ผู้ชมตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ระดับตำนานอย่าง Range Rover Vogue รุ่นปี 2026 ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรถ SUV หรูที่มีความโดดเด่นทั้งด้านการออกแบบ สมรรถนะและความสะดวกสบาย โดยรถรุ่นนี้ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Range Rover ไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดูหรูหราไปจนถึงภายในที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและมีเทคโนโลยีล่าสุดเข้ามาช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน รูปลักษณ์ภายนอกของ Range Rover Vogue 2026 นั้นมีเส้นสายที่คมชัดและดูสง่างาม โดยเฉพาะในสีทองที่ช่วยขับให้ตัวรถดูมีความหรูหรามากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED มีดีไซน์ที่เรียบหรูและให้ความสว่างที่ชัดเจน ตัวกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความมีมิติและโดดเด่นมากขึ้น ขณะที่กันชนด้านหน้าก็ให้ความรู้สึกหนักแน่นและมั่นคง นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้รถดูมีความพรีเมียม เช่นเส้นสายโครเมียม และการตกแต่งที่ปรับให้เข้ากับโทนสีของตัวรถ ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่ลื่นไหล ทำให้ตัวรถดูยาวและสง่างามมากขึ้น ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของ Range Rover รถมีความสูงที่พอดีและมีระยะฐานล้อที่ให้ความรู้สึกมั่นคง เมื่อมองจากด้านหลังจะเห็นไฟท้ายแบบ LED ที่มีรูปทรงสวยงามและให้แสงที่ชัดเจน โครงสร้างด้านหลังมีความแข็งแรงและดูหรู โดยมีการตกแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความพรีเมียม ภายในห้องโดยสารของ Range Rover Vogue 2026 นั้นมีความหรูหราอย่างมากเบาะนั่งทำจากหนังคุณภาพสูงที่นุ่มและให้ความสบายในทุกการเดินทาง แผงหน้าปัดมีการออกแบบให้ดูเรียบหรูและผสมผสานเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ากับความคลาสสิกของ Range Rover จอแสดงผลมีความละเอียดสูงทำให้การใช้งานระบบนำทางและความบันเทิงทำได้ลื่นไหล นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศหลายโซนทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความสะดวกสบายอย่างเท่าเทียม ระบบเสียงภายในรถมีความคมชัดระดับพรีเมียม ทำให้การฟังเพลงมีความเพลิดเพลินมากขึ้น ขณะที่ระบบความปลอดภัยมีความทันสมัย เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้รถยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ทำให้ผู้ขับสามารถจอดรถได้อย่างง่ายดายแม้ในพื้นที่แคบ ด้านสมรรถนะ Range Rover Vogue 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่มีพลังแรงและรองรับการขับขี่ทั้งบนถนนและเส้นทางที่ทุรกันดารได้อย่างดี เครื่องยนต์มีความเงียบและให้กำลังที่ต่อเนื่อง ระบบเกียร์มีการปรับปรุงให้ตอบสนองเร็วขึ้น ทำให้การขับขี่มีความลื่นไหลและมีความมั่นคงในความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการวิ่งบนเส้นทางที่ลำบาก รถรุ่นนี้ยังมีเทคโนโลยีใหม่หลายอย่าง เช่นระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบปรับช่วงล่างแบบอัจฉริยะที่ช่วยให้รถมีความนุ่มนวลและเสถียรในทุกสภาพถนน และระบบตรวจจับสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้ผู้ขับมีข้อมูลมากขึ้นขณะขับขี่ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์เพื่อความสะดวก เช่นหน้าจอหลายจอที่สามารถปรับแต่งได้ ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบเสียงระดับพรีเมียม Range Rover Vogue 2026 จึงเป็นรถที่ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความหรูหรา สมรรถนะสูงและความสะดวกสบายในระดับพรีเมียม รถมีความสามารถในการขับขี่ทั้งบนถนนและนอกถนน ทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมือง หรือการเดินทางไกลพร้อมครอบครัว ท้ายที่สุด Range Rover